เด็กครับทุกคน
คิดถึงจังเลย
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับแม่
สวัสดีวันทาครับ
ใช่
ครับครับครับ
ก็คือตระกูล Infallible เหมือนกัน Infallible เหมือนกันครับ
ใช่ Infallible เหมือนกันนะ
24 ชั่วโมงครับผมเขาเคลมไว้
โอ้โห ยังไงซิน้องเจมส์
คือเขาเรียกว่าแบบ touch เบาๆ ก็เอาอยู่ครับ
นี่โอ้โห อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้วันนี้หน้าใสนะใสมากแล้วบอกเลย
วันนี้ผมก็ใช้ครับผม
ดูแบบโอ้โหดูหล่อมาก
เบอร์ 120 ครับ
นี่120นี่คือจะเป็นวานิลา
ใช่
นะอันนี้จะเหมาะสำหรับแบบสำหรับผู้ชายใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะเชิญเลยครับน้องเจมส์มาเชิญเลย
เดี๋ยวต้องไปเรียนกี่โมงครับ บ่ายโมงโอเค ต้องรีบให้ก่อนครับ
พูดพร้อมกันไปเดี๋ยวได้พูดคำว่าโรดิโอให้ดังที่สุดครับมา ยังไงนะยังไงนะ น้องเจมส์น้องเจมส์บ้านนี้โอ้อะไรนะอะไรนะ
คือเหมาะกับอากาศเมืองไทยครับ คือทนเหงื่อนะครับแล้วก็ไม่มันด้วยและสำคัญอย่างที่บอกทัชเบาๆเอาอยู่จริงๆครับ
ครับ ครับผม แน่นอนนะครับก็คือคุมมันกันน้ำกันเหงื่อหรือว่าทนเหงื่อที่น้องเจมส์บอกเมื่อสักครู่เลยนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ส่วนลิปผมใช้เบอร์ 105 ถูกต้องครับ
เหตุผล 105อันนี้คือ Breakfast in Bed นะครับจะออกแบบเป็นสีนุ่นๆหน่อย
ใช่ครับ จริงเหรอครับ
ยังไงสีนุ่นๆสีนุ่นๆใช่
นูดไหมครับ
นู้นไหมนู้นไหม
ต้องดูใกล้ๆไหมครับ
มองเห็นหรือเปล่า
ต้องดูใกล้ๆไหมครับ
ต้องดูใกล้ๆนะนู้นไหม
สีเป็นไงครับ
นู้นไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณจากการดูใกล้ๆเนี่ยจริงๆกล้องคุณซูมได้ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่บางคนบางทีเขาเลน fix ไงครับ
อ๋อ
บางคนเขาเลน fix
นี่นู้นไหมนู้นไหม
ฝั่งนี้
นู้นเนาะนู้นเนาะฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนี้เห็นไหม
สี เห็นสีไหมครับ สีคือ105นะครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ชอบไหมครับ ถ้าชอบมาซื้อได้
เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวได้พูดคำว่าโรดิโอให้ดังที่สุดครับมา ยังไงนะยังไงนะ น้องเจมส์น้องเจมส์บ้านนี้โอ้อะไรนะอะไรนะ นี่ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะเชิญเลยครับน้องเจมส์มาเชิญเลย
เดี๋ยวต้องไปเรียนกี่โมงครับ บ่ายโมงโอเค ต้องรีบให้ก่อนครับ
พูดพร้อมกัน
เขาเรียกว่า ลูกค้าชาว L'Oreal ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนแบบสวยมากจริงๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีวันแห่งความรักที่ดีนะครับ
โอ้โหส่งเสียงกรี๊ดมาหน่อยแล้ว โอเค วันนี้วันแห่งความรักแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะแบบเป็นคนมีคู่แล้วหรือจะเป็นคนโสดก็ไม่ผิดนะ
ครับ ถูกต้องครับ
บอกเลยเพราะว่าความรักนี่คืออยู่รอบตัวเรา
มีหลายแบบ
มีหลายแบบ
มีแบบเพื่อน แบบครอบครัวนะครับ แบบพี่น้องมีหลายแบบมากเลยครับอยากให้ทุกคนได้
จริง
express มันวันนี้
ครับผมนะฮะดังนั้นนี่คือวันแห่งความรักที่จะเป็นวันดีๆของทุกๆคนที่อยู่กับเราตรงนี้ด้วย
ใช่ ครับผม
นะครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวต้อนรับกันก่อนเนาะเข้าสู่ L'Oreal Infallible on the Go ปีใหม่วาเลนไทน์นะครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษมากๆและมันแบบมันพิเศษอยากซื้อเลย
ครับ อยากซื้อเลยใช่ไหมครับ
จะบอกว่าวันนี้เจมส์ถ้าเราซื้อครบ599 บาท
ถูกต้องครับ มีกิจกรรม
นะครับ จะมีกิจกรรมให้คุณได้เลือกรับด้วยนะค่รับหนึ่งเลยคือจัดช่อดอกไม้
ใช ถูกต้องครับสองคือดูดวงเรื่องความรัก
สอง เช็คดวงความรักการเงินการงาน
อ่า
สุขภาพได้หมด
ดีมากครับ
ไม่เฉพาะความรักนะอะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้อยากดู
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง
แล้วสามก็คือเป็นเรื่องของการดู ปครับผม
วาดรูป